ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เห็นใส่เสื้อคอจีนก็น่าจะเดาถูกแล้วนะคะ ก็คือมาทำ how to ตรุษจีน เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกนะคะ ตอนนี้เวลา 10 โมงแล้วนะคะ ก็สายมากแล้วนะคะ เพราะว่าแบมก็นั่งทำงานไปก่อนอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้า คือตั้งใจว่าจะแต่งหน้าแบบของที่ยังไม่ค่อยได้ ใช้ให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกขอใช้ของที่เหมือนแบบใช้อยู่ประจำก็คือ ODBO Makeup Lock Setting Spray ตัวนี้นะคะ ก็ฉีดหน้าไปก่อนเนาะ แล้วก็มาใช้กันแดดค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ Charmis UV Extra Shine นะคะ ใครที่ชอบหน้าแบบฉ่ำๆ อันนี้คือฉ่ำมาก คือเนื้อแปลกอะ่ะ คือเรารู้สึกว่าใช้อันนี้เราแปลกๆ เนื้อมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แบบเขาบอกว่าเป็น กันแดดเนื้อคริสตัลอะไรอย่างงี้ใช่ปะเรารู้สึกว่ามันแปลกๆ แล้วที่สำคัญคือ มันฉ่ำมากเลยนะ คือใช้ หลอดเล็กมันมีแค่ 10 กรัมมาใช้ไปเยอะมากเหมือนกันนะคะ ซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะนนกุลเลยค่ะ <laughs> คือแบบว่าชอบเขาอะไรเงี้ย ไม่ได้ชอบจากการแสดงนะ ไม่เคยดูการแสดงเขา แต่ว่าชอบจากแบบบุคลิกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเห็นปะหน้าฉ่ำมาก คือจะเป็นกันแดดที่เรียกว่าหน้าเปียกได้เลย ใครที่ชอบความแบบเปียกๆฉ่ำๆอะไรเงี้ย ตัวนี้คือเหมาะเลยแล้วก็ไม่มีสีด้วยนะคะ มี SPF คือ 50 บวก PA ถึง 4 บวกด้วยกันค่ะเรากำลังลังเลว่าจะซื้อแบบหลอดใหญ่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็จะเป็นการหากันแดดใหม่ๆอะไรเงี้ย เพราะปีที่แล้วก็ใช้ตัว ODBO กับตัว Skintific เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ที่เป็น My Favorite ของปาล์มไป แล้วปีนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเราก็หาอะไรใหม่ๆ ซึ่งก็ยังหาอยู่นะคะ อันนี้คือยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ เพราะปาล์มแบบไม่ค่อยชินเนื้อเขาอะไรเงี้ยเราเจอแบบเนื้อเจลเนื้อครีมอะไรเงี้ย แต่พอมันเป็นเนื้อแบบนี้แล้วมันเหมือนแบบ มันจะมีความเคลือบๆผิว แต่ว่ามันจะได้ผิวที่ฉ่ำมาก ฉ่ำมากๆ คือ คนผิวแห้งอย่างปาล์มนั้นชอบเหลือเกินนะคะลุคแต่งหน้าในวันนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะไปในทำนองไหน คือแบบ เอ๊ะ จะไปโทนส้มดีไหม แต่ว่าเราก็แต่งหน้าโทนส้มไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างนี้ นะ หรือจะแบบโทนแดงอะไรเงี้ย ลิปแดงๆใหม่ๆก็ไม่ได้มีอะไรเงี้ยนะคะ คือผ่านไปสักระยะไอตัวกันแดดของชามิสเนี่ย มันยังมีความหนึบๆอยู่เลยนะคะ ก็พยายามแบบใช้พัดในการพัด ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย มันยังมีความแบบหนึบๆอยู่อะไรเงี้ยนะคะ คือถ้าแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้อะไรเงี้ย แต่พอออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องรอเซ็ตตัวสักพักหนึ่ง มันก็เลยยังไม่ ถูกหยิบเอามาใช้แบบบ่อยๆขนาดนั้น คือมัน10 กรัมมันใช้ได้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาใช้ cushion เลยดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง อัดสเปรย์น้ำแร่ ODBO ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะต้องออกไปข้างนอกอะกำลังคิดว่าจะใช้ primer ดีไหมอะไรเงี้ย ซึ่ง primer ตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ primer ก็แล้วกันนะคะ จะใช้เป็นNami Makeup Soul ค่ะ Retouch Soft Matte Cushion เพิ่งได้มาเลยนะคะ สามารถซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ข้อเสียของตลับคือมันจะไม่มีแบบเบอร์หรือว่าอะไรบอกแล้วค่ะ ข้างหลังปาไม่แน่ใจว่าตัวเองอะใช้เบอร์อะไรนะคะปามลองไปแค่หนึ่งรอบหนึ่งครั้งหนึ่งหน้าเองนะคะ แล้วก็ จำไม่ได้แล้วความรู้สึกตอนนั้น เพราะว่าเหมือนแบบซื้อ ได้มาก็ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ สีก็โอเคนะ เขาบอกว่าเป็น soft touch เนาะเอ้ยไม่ใช่เป็น retouch soft matte ก็คือแต่ไม่ได้แบบ ซุ่มซื้นอะไรขนาดนั้นไม่ได้เปียกขนาดนั้นอะไรเงี้ยเฮ้ยก็ผิวดีนะ สีสำหรับปาล์มโอเคเลยนะ มันอาจจะขาวกว่าหน้าปาล์มไปนิดนึง แต่ว่ามัน happy ค่ะปาล์มชอบ อะไรที่มันหน้าขาวหน้าวอกกว่าหน้าไปสัก ครึ่งเฉดหรือว่าหนึ่งเฉดอะไรเงี้ยสองเฉดไม่ไหวสองเฉดก็จะวอกไปนะคะถือว่าเป็นงานผิวเลยนะ เนี่ย แต่เนี้ยก็ปั๊มมันออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นโทนแบบเหลืองด้วยนะคะ ไม่ติดชมพูใครแบบ ผิวเข้มก็น่าจะใช้ได้ก็จะไม่ได้เทาอะนะคะ แต่ส่วนตัวปามเป็นคนที่ใช้ได้ทั้งโทนชมพูแล้วก็โทนเหลืองเลยนะคะ เจ็บแล้วนะเนี่ยตบแรงก็จะเจ็บอยู่นะ แต่ว่าวันนี้เราจะออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งปามไม่แน่ใจว่าข้างนอกคือเช้าเนี่ยพี่หมีออกไปข้างนอกใช่ป่ะปามไม่ได้ออกไปตลาดด้วยอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าที่บอกว่าหมอกอะไรเงี้ย แต่ความรู้สึกคือ มันก็มีฝุ่นผสมออกมา แล้วก็ แสบๆจมูกอยู่นะ ก็คือออกไปข้างนอกก็ต้องใส่แมสแต่ว่าแมส N95 ที่ซื้อมายังไม่มานะคะ ก็เป็นแมสธรรมดาไปก่อน เออป้องกันไม่ได้ก็อย่างน้อยก็นิดนึงอะเออเรื่องฝุ่นเนี่ยอยากรู้ว่าเออแบบ ประเทศอื่นเขาแก้ไขกันยังไงอะแบบ รัฐบาลประเทศอื่นอะไรเงี้ยเขาแบบเอ้ยแก้ไขกันยังไง แต่ว่าเห็น เหมือนนักการเมืองท่านหนึ่งบอกว่า เออ ถ้าสิงคโปร์เนี่ย หรือว่าจีนเขาจะเหมือนแบบสั่งปิดโรงงานที่แบบทำให้ ก่อมลพิษอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย รัฐบาลสั่งปิด ของไทยทำไม่ได้หรอกเนาะนายทุนยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศเรา เออบอมใช้ครีม blush นะคะอันนี้เป็น PH Blush เนาะของ Love Potion เป็น ลูกรักของปาล์มเนาะเพราะเป็น my favorite นะคะ มันไม่ได้โทนแดงหรอก มันโทนแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันติดทนก็เอามาลงเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปในทำนองไหนลุคในวันนี้นะคะ แต่ก็คงจะปากแดงเพราะว่าชินกับความปากแดงอะไรเงี้ยฉันลงเยอะไปหรือเปล่า เพราะว่าระหว่าง ที่ลงไปเรื่อยๆเนี่ย สีมันก็จะเข้มขึ้น แล้วดิฉัน ลงเยอะไปหรือเปล่าคะ Eye Shadow ค่ะ ODBO Eye Crush นะ เบอร์ 02 นะคะปาไม่แน่ใจว่าปามเคยบอกไปแล้วยังว่าปามอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่ซื้อมาเพราะซื้อมาเพราะว่าคิดว่ามันจะแบบเป็นสีทำนองเดียวกับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมัน discontinue ไปแล้วทางแบรนด์ไม่ผลิตนะคะ ไปถามทางแบรนด์มาแล้ว อันนี้เบอร์ 02 เหมือนกันแต่ว่า สีมันแตกต่างกันนิด ไปเยอะอยู่เหมือนกันไม่นิดนะประมาณเนี้ย ข้างล่างมันจะตุ่นๆกว่าข้างบนมันจะแบบมีความพีชๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะคะ ก็จะลงสี อันนี้นะ ไปทั่วเบ้าก่อน ก็ยังไม่รู้จะไปทำนองไหน แต่ว่าตาปูดตาบวมตาแดงไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ <laughs> ก็จะเกลี่ยสูงนิดนึง อันนี้คือ Melinda Gatsby Rose Blending Blush นะคะ Blending Blush Blending Brush เราก็จะใช้สีอันนี้นะคะ ชมพูกับบัตรอันนี้นะคะ ผสมกัน มา ลงช่วงกระบอกตาอีกนิดนึง คือช่วงนี้มันไม่ได้ตัดคลิปอัดคลิปอะไรคืออัดแหละ แต่ว่าไม่มีเวลาตัดค่ะ หลังจากคลิปนี้เราจะลงบ่อยขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่างานของปาล์มก็คือการเป็นนักเขียนเนี่ย ปิดต้นฉบับไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มเนาะ ลงช่วงรอยพับเปลือกตานะคะ คืออย่างที่เคยบอกนะว่าเมคอัพแบบมันไม่ค่อยได้รายได้สักเท่าไหร่ มันแบบ ลูกค้าจ้างก็ไม่มี คนดูก็น้อย เงินก็ไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยอยากจะทำแต่ว่าก็ยังทำอยู่เพราะว่าก็ชอบ ก็รู้สึกว่า ก็ทำไปเถอะอะไรเงี้ยเอา3สีผสมกันแล้วก็ลงที่ขนตาล่างด้วยนะคะ เราจะไปแค่ สี matte ไหม เพราะว่าสี shimmer อันนี้ไม่ค่อยได้เรื่องหรือจะเอา shimmer ในนี้มาลองดูเดี๋ยวหาก่อนว่าแบบ สีอะไรที่มันควรจะเหมาะโอ้ อันนี้ไหม สีออกแดงๆหน่อย เฮ้ยก็ได้อยู่นะ อู้ แดงเลยแดงแบบนี้แหละเพราะอะไร ตรุษจีนตรุษใจ ที่พอมี shimmer แล้วมันก็สวยขึ้นนะเธอ มันก็ดูเป็นแบบแดงแบบ ด้านล่างมันมาเป็นสีประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะลองดูว้าว สีแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะโอ้ pigment โอ้ คือข้อเสียของไอ้ palette อันเนี้ยคือมันใหญ่อย่างเดียวนะแต่ว่า pigment สีอะไรแน่นแน่นเธอแต่ในเนี้ยมันมีเหมือนปัดแก้มสีประมาณเนี้ยด้วยอ่ะ หูยสี แน่นอยู่นะเนี่ยปัดแก้มอ่ะ ลองไหมไหวปะกลัวยังไง ลองก่อน อุ้ยแน่นอยู่นะ เอาเกลี่ยๆหน่อย เอาประมาณนี้พอแหละ เพราะว่าเดี๋ยวแดงไว้ก็จะเป็นโครงการแก้มลิงอ่ะ แต่ว่าก็จะลงจมูกกับคางด้วย contour กันค่ะ อันนี้ไม่เคยได้ใช้ให้ดูเลยเนาะ Iconic ค่ะ Contouring Powder เบอร์ 2 ของ ODBO เนาะ ก็ใช้เป็นสี มันออกแนวเทาๆนิดนึงนะ สีไม่ได้แบบแรงมากปาว่าโอเคนะปาเป็นคนแบบมือหนักนิดนึงอะไรเงี้ย ใน palette มันมีไฮไลท์อันเนี้ยลองไหม เพราะว่ามันเป็นสีแบบ copper copper หน่อยอะไรเงี้ย อาจจะแบบล้อไปกับ makeup อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่สะใจเราอะเนาะ ก็เอาไปใช้อันนี้ก็แล้วกันนะ Cherry Highlight ค่ะ สี Vienna Color ช่วงนี้กลับมาใช้ตัวนี้บ่อย เพราะว่ามันแบบจึ้งใจจึ้งใดอลังการดีอะ เห็นปะดูดิ คิ้วเนาะงานคิ้วสี Vienna Bring On Hand ค่ะ ไม่เคยใช้ให้ดูเนาะก็จะเป็นลักษณะหัวตัดแบบนี้นะคะ ก็ ขึ้นก็ใช้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าปามคิ้ว <laughs> ปามเป็นคนคิ้วเยอะแล้วพอเติมช่องว่างที่มันเหมือนแบบขาดขาดหายหายไปก็เลยดูแบบคิ้วปริง ไปเลย ซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ปริงบนหน้าเราไม่ได้ปริงบนหน้าใครมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกเนาะแล้วก็ Ultra Lift and Mascara Lift and Long Mascara ของเมลินดาสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าจะมาปัดคิ้วเหมือนเดิมเนาะ มันเป็นที่ปัดคิ้วได้ดีสำหรับปาล์ม เพราะว่าพอมันเป็นไอเนี่ยมัสคาร่าตาแล้วมันล้างยากชิบหายเลย ก็เลยมาปัดคิ้วดีกว่า มัสคาร่ายังเป็นตัวเดิมค่ะเมอร์เลสกาเนาะที่เป็นหัวเหล็ก เพราะว่ามันแบบ เรียงเส้นดีนะคะ แต่ว่า สำหรับตัวปาล์มไหลอยู่ดีอะเลอะไหลอยู่ดี คือเหมือนแบบ ขนตาล่างก็ไหลอยู่ดีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เนี่ย ก็ทำให้ตาดูแบบขนตามันดูมีอะไรขึ้นมา แต่ปาล์มเป็นคนแบบ ปัดขนตาแล้วเลอะเห็นไหมเนี่ยเลอะมันไม่สนนะ มันเลอะอะ มันปัดไม่เป็นปาล์มปัดไม่เก่งอะไรเงี้ย คนที่ปัดขนตาไม่เลอะคือเขาทำยังไงวะ คือเราไปดูเขาใช่ไหมแล้วก็ปัดตามก็เลอะอยู่ดี ปัดอย่างนี้ปัดจากโคนมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปัดก็เลอะอยู่ดี เอาจริงนะอายไลเนอร์ตัวเนี้ยควรจะเป็น my favorite of the year แต่ว่าลืมหยิบ ใส่เข้าไปขอโทษด้วย แต่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเออมันชอบแหละ เก็บคิ้วหน่อยไหมเพราะรู้สึกว่า ใหญ่เหลือเกิน ปากกาคิ้วนี่เป็นของโนโวนะคะ 2-3 ปีแล้วไม่รู้มันจะมีขายอยู่หรือเปล่าอ่ะ มันใช้ดีนะเธอทุกคน แต่ใครมีแบบแบรนด์อะไรเงี้ยจะ บอกปั๊มก็ได้นะ เพราะปั๊มก็หาอยู่เพราะว่าตัวของโนโวเนี่ยมันหาไม่ได้แล้ว มาถึงงานลิปนะคะ สีเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ให้ดูคือ Airy Rouge Matte Tint นะคะ เบอร์ที่มันมีคือ 08 นะคะ เนี่ยแดงที่สุดแล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็ติดทนด้วยแน่นอนนะคะ <laughs> ทาลิปเลอะเทอะอีกแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่คือ finish look นะคะ ที่เรียบร้อยแล้วก็ไปติดกงติดกิฟอะไรนะคะเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็ อาจจะ ถ่ายแบบพวกแบบว่าคลิปมาให้ดูเล็กๆน้อยๆถ้าไม่ลืมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าก็ทำในวันที่อันนี้วันที่แบบใกล้จะตรุษจีนแล้วนะคะ โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย